เขาบอกว่า RCEP เนี่ยนะคะข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะคะกำลังจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แล้ว
ค่ะ ปีหน้า
ใช่ จีนเขาบอกเขาพร้อมแล้วนะเขาทำทางด้านเอกสารอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
อาเซียนพร้อมหรือยังไทยพร้อมหรือยังนะคะ
เออ นั่นสิ
เรามาดูกันเขาบอกว่าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือ RCEP เนี่ยจะมีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งฝ่ายจีนนะคะเขาได้ผ่านการอนุมัติไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนในปีที่ผ่านมานะคะ โดยซุยเปิ่นหลินนะคะอธิบดีกรมการค้าและกิจการระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ของจีนเขาบอกว่าหน่วยงานผู้มีอำนาจในประเทศจีนต่างๆเนี่ยได้เตรียมพร้อมหมดแล้วนะคะที่จะรับภารกิจที่เป็นข้อผูกมัดอะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงกันไว้ใน RCEP นะคะ ทั้งในเรื่องการเปิดกว้างด้านการบริการ
ค่ะ
การคุ้มการคุ้มครองลงการเงินลงทุนนะคะ การอำนวยความสะดวกทางด้านการค้า และก็การคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาจากการค้าอีคอมเมิร์ซต่างๆด้วยอืม
ค่ะโดยที่หนึ่งในจุดที่เป็นข้อได้เปรียบของสมาชิกต่างๆที่มาร่วมมือกันอยู่ใน RCEP ก็คือเรื่องของภาษีนี่แหละคุณผู้ชม ในนโยบายเรื่องของการปรับลดภาษีนะคะ ทางการจีนได้มีการยื่นรายการปรับลดภาษีต่อสำนักงานเลขาธิการอาเซียนแล้วเรียบร้อยค่ะ
อืม
ส่วนแผนการดำเนินการลดหย่อนภาษีก็ได้เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการอนุมัติภายในประเทศแล้วนะคะ ก็รับประกันได้ละค่ะว่าเมื่อความตกลงเนี่ยมีผลบังคับใช้ก็จะสามารถดำเนินการลดหย่อนภาษีได้ทันทีในวันที่หนึ่งมกราคมเลยค่ะ
อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้นะเขายังมีการจัดอบรมพิเศษเรื่อง RCEP ให้กับผู้ค้าให้กับผู้ที่จะเข้าไปลงทุนหรือทำทำการค้าด้วยนะของจีน ตอนนี้มาดูฝั่งของไทยบ้างนะคะ ในนี้ฝั่งของไทยเนี่ยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าขณะนี้ในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ยให้สัตยาบันครบไปแล้ว หก ประเทศ ก็คือสิงคโปร์
ค่ะ
บรูไน สปป.ลาว กัมพูชา เวียดนาม แล้วก็ไทยนะคะ โดยไทยเนี่ยได้ยื่นสัตยาบันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ ซึ่งทุกสมาชิกต้องให้สัตยาบันนะผ่านสภา
ค่ะ
เมื่อมีข้อตกลงมีผลบังคับใช้ในปีหน้านะคะ มันจะสร้างโอกาสมากมาย สินค้าที่มันเคยขายแบบแพงเนี่ย มันก็จะขายได้ถูกลง เพราะว่ามันไม่มีภาษีแล้ว การค้าการลงทุนระหว่างไทยกับอาเซียนนี่ก็จะแบบเบ่งบานขึ้นแน่นอน
อืม
และเขาบอกว่าที่ที่น่าสนใจคือว่ามันมีสินค้าตั้ง
ค่ะ
สามหมื่นเก้าพัน กว่ารายการน่ะที่มันจะลดลงให้เหลือศูนย์คือไม่เก็บเลย
อืม
แต่ว่าในวันที่ หนึ่ง มกราคมเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน กว่ารายการเนี่ยลดทันที
โอ้โห
รออีกแค่ หนึ่งหมื่น รายการก็รอค่อยๆค่อยๆทยอยลดไป โอ้โห อันนี้เป็นข่าวดี
ค่ะ
เราต้องไปไล่ดูนะว่าไอ้สินค้า สามหมื่น กว่ารายการเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างที่เราเคยซื้อแพงเนี่ย ต่อไปนี้มันจะซื้อถูกหรือเราก็อาจจะไปขายเนี่ยเราต้องระวังแล้วเราก็
อืม
เสียอาจจะเสียโอกาสบางประเทศที่เขาทำได้ดีกว่าเราเนี่ยอืม
ค่ะ โอ้โหเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่
แล้วเราต้องไม่ตกขบวนนะคุณผู้ชม คือแต่สำหรับในมุมของประเทศไทยค่ะ แน่นอน RCEP เนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสทางการส่งออกสินค้าหลายรายการเลยนะคะ อย่างเช่นกลุ่มผลไม้ค่ะ ผลไม้สดแปรรูป สินค้าประมง ยางพาราผลิตภัณฑ์ ยางรถยนต์และส่วนประกอบ พลาสติก เคมีภัณฑ์ชิ้นส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์ และก็ส่วนประกอบด้วยนะคะ โดยที่ไทยก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกค่ะในเรื่องของการค้านะคะ โดยเฉพาะการส่งออกเมื่อสินค้าเนี่ยไปสู่ด่าน ถ้าหากว่าเป็นสินค้าเน่าเสียผู้ค้าจะต้องปล่อยสินค้าภายใน หก ชั่วโมงนะคะ ก็จะนับว่าเป็นประโยชน์ค่ะต่อการส่งออกผลไม้
อืม
ผักและก็สินค้าเน่าเสียหลายรายการของไทยนะคะ รวมถึงอำนวยความสะดวกการค้าในรูปแบบของอีคอมเมิร์ซหรือว่าการค้าออนไลน์ด้วยค่ะ
อือหืออันเนี้ยพี่ชอบนะที่เรื่องว่าถ้าสินค้าเน่าเสียต้องรีบปล่อยในหกชั่วโมงเพราะว่าเรามีปัญหาที่ด่านชายแดนจีนเวียดนามแล้วเวลาเราส่ง
ค่ะ
ผลไม้ไปตรงนั้นแล้วไปเน่าเสียตรงนั้นอ๋อ
เน่าเสียหลายต่อหลายครั้งนะ
เนี่ยนี่ดีมากเลยตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ของไทย
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอาเซียน Plus ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ